ก็ต้องสวัสดีกันด้วยครับวันนี้ในรายการ KPC Gamer TV นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาชี้แจงสอนปลดล็อกคุกกี้รันแบบละเอียดทีบทีทีทุยไม่ใช่ละนะครับ นี่ก็เข้าไปที่นี่ครับโปรแกรมนี้เลย นี่ก็ต้อง root ก่อนนะครับ root สุดๆแล้วครับ เข้าไปที่ root ที่อะไรไม่รู้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ กลับต่อไปครับ เราก็มาที่ root กันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Data นะครับเฮ้ยเฮียไม่ใช่ดิโอ้ยเฮียไปแล้วไปละไปที่ Data เสร็จแล้วก็เข้าไปที่ Data อีกทีนะครับ ก็ไปหาได้ครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็อยู่ในเว็บนะครับเข้าไปที่แล้วก็หา LG Cookie Run นะครับหา LG Cookie Run นะครับ หา LG Cookie Run ให้เจอครับ หาก่อนนะครับสักครู่ LG ไหนวะ L นี่ครับ LG Cookie Run ครับคลิกเข้าไปเลย เสร็จแล้วเข้าไปที่ไฟล์นะครับ เข้าไปที่ DCN Cookie Run นะครับไปที่ Patch นะครับ เข้าไปที่อันนี้เลยอันนี้แล้วก็เข้าไปที่ Line BC นะครับ แล้วก็เดินลงไปล่างสุดครับ แล้วก็มาที่ Store นะครับ ก็อันนี้ก็คือธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เป็นอันธรรมดาทั่วไป แล้วก็เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ คือเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ไอตัวปลดล็อกคุกกี้รันครับเข้าไปที่ดาวน์โหลดที่มันเป็นไฟล์ zip ครับแล้วเนี่ยผมแตกไฟล์มาละแล้วกด copy อย่างเงี้ยกดตัวนี้ครับปุ๊บแล้วก็มาที่นี่แล้วก็มากด copy here นะครับ เสร็จแล้วก็ลองมาโหลด เสร็จแล้วมันก็จะได้สองตัวนี้ เสร็จแล้วคุณก็มาทำแล้วก็กดปุ๊บนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ กด permission นะครับ กด permission เสร็จติ๊กไลน์ออกครับ ติ๊กไลน์ออกแล้วกดโอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ เสร็จแล้วคุณก็จะได้คุกกี้รันแบบปลดล็อกทุกตัวนะครับ ผมก็จะไม่สอนในหน้าที่นี้นะครับ ก็ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดี